สวัสดีค่ะ ตอนนี้กะปันปันมาบอกความคืบหน้าของบ้านปันปันค่ะ นี่คือภาพเก่านะคะที่เคยอ่าเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอ่าหลังคาในห้องน้ำนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ร้านชั่วคราวนะคะเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนี่ก็จะเป็นส่วนครัวค่ะ ส่วนครัวที่เคยถ่ายภาพให้เห็นไปแล้วนะคะ นี่เป็นส่วนที่มางออกก้อนหมูเลยค่ะ ครัวกับห้องน้ำด้วยค่ะ ต่อไปปันปันจะอัปเดตล่าสุดนะคะในการเฮ็ดบ้านนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ
อ่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นสร้างเพิ่นก็เริ่มมาม้าง สังกะสีข้างเทิงออกแล้วนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพสวยๆนะคะที่ปันปันถ่ายไว้เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าครั้งหนึ่งนะคะ เคยมีบ้านสวยๆแบบนี้ให้เราได้พึ่งพาได้พึ่งพิงนะคะ ได้อาศัย แล้วเราก็จะได้เฮ็ดใหม่ให้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ ลายลายแผ่นนอกค้อนไง เออเอองัดคอยงัดเถอะเพิกเอ้ย งัดขอบก้อนงัดขอบก้อน
ค่ะนี่ก็เป็นภาพด้านหลังนะคะ หลังบ้านนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้เอาไว้ดูนะคะ เมื่อเมื่อข้างหน้าที่เราจะบ่ได้เห็นเขาแล้วนะคะ
แป๊บเดียวพี่น้องเพิ่นม้างแล้วแล้ว ใกล้แล้วแล้ว เหลือไม้แล้วก็เหลือโซนข้างล่าง พี่นครชัยอะค่ะ
อะไรจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ
วันนี้เราคาดว่าเราจะไปอยู่หนองน้ำไหมคะวันนี้ร้อนเหลือเกิน
น่าจะไปเล่นน้ำศึกษาว่ายน้ำวันนี้
เออสระว่ายน้ำอยู่ทุ่งนาที่มันมีเอ่อดอกจอกด้วยใช่ไหม
จะปะ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
บอเขาย่าน
นี่เป็นบรรยากาศ หลังจากการทุบแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็สิมี ห้อยทุบห้อยหยังให้เราได้จดจำค่ะบ้านเรานะคะ
แต่ทำมันเจ้าน่ะครับแต่ทำเจ้ามันน่ะ
อย่าเป็นสางนะคะเพิ่นมา ทุบเฮียนให้เหลือผู้เดียวค่ะ เมื่อวานนี้มีประมาณเจ็ดคน อันนี้เป็นปันผ้าเบิง บริเวณรอบบ้านล่ะค่ะ นี่คือ ส่วนที่ทุบออกไปแล้วนะคะ รู้สึกใจหายอยู่จักหน่อยนะคะ รู้สึกใจหายอยู่ ค่ะ เกลี้ยง
ไอ้หาเรื่องที่ว่ามันดันดินให้เนาะแย่บ่เนาะมื้อนี้เนาะมันดันทำนี่ไปกันเนาะมื้อนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ เรือนก็คืบหน้าไปแล้วเด้อค่ะ คือทุบลงเรียบร้อยแล้วก็เอาดินมาเทเรียบร้อยแล้ว เราไปเบิ่งกันเลยค่ะ เนี่ย หลังจากบักม่วงที่เก็บมานะคะ ตอนนี้เหี่ยวแล้วค่ะ โดนแดด สุกแน่ กินได้แน่เน่าแน่นะคะ มักเก็บค่ะ กินเบิดบ่เบิดว่าอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ปันปันเริ่มสงสัยแล้วว่า ปนปนนี่ พี่ปนปนบ่รู้ว่าเราตื่นไปนะ เข้าไปหาพี่ปนปนเลยค่ะ เรามาดูว่าพี่ปนปนตื่นแล้วหรือยังนะคะ เอาคุณยายเบิ่งทีวีอยู่ เอ้า ติดตามชีวิตปนปนค่ะ ตอนนี้ปนปนเพิ่งตื่นนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางวันเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นเอาดินมาถม แล้วก็ใส่รถเหยียบๆให้พื้นมันเท่ากันนะคะ แล้วก็บัดนี้ก็ฝนตกนะคะ หลังจากที่เอาดินขึ้นมาก็โอเคอยู่ ถือว่าโอเคมากๆ แต่ว่าประเด็นคือดินมันยุบค่ะ ดินยุบแล้วมันก็เลยต้องเพิ่มดินเข้ามาอีกเพื่อให้ดินมันแน่น ฟ้ามืดมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มองล้างจานค่ะ ชั่วคราว ล้างน้ำดินเลยค่ะ <laughs> มองล้างจานค่ะ ชั่วคราว ล้างน้ำดินเลยค่ะ <laughs> ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ นี่ถ้าเข้ามานี่ก็สมมติว่าตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นกลางบ้านค่ะ กลางบ้านหม่องจอทีวีอยู่นะคะหม่องนี้ ตอนนี้ยายก็กำลังวัดนะคะ วัดตาราง จักเม็ดจักเม็ดอิหยังเพิ่นล่ะค่ะ หนูบ่จักนำเพิ่น เก่งมากนะ จะบอกว่ายายเก่งมาก วางแปลงบ้านทุกอย่างอะไรทำเองหมดนะคะ แล้วก็จะสร้างเองด้วยนะคะ มีลูกมือมาช่วย มีพ่อ มี อ่า คุณน้านะคะ น้ำขังค่ะนี่ ฝนตก ตกมาก วางมือฝนตกมันปันไปอาบน้ำ นี่ค่ะ ยางทึ่ง ขาหล่มลงขี้ตมนะคะ ได้ใส่บูทมาอาบน้ำนะคะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นห้องน้ำชั่วคราว ห้องครัว นี่เป็นไม้ที่ ที่ออกมาแล้ว ส้มหนึ่งนะคะ เพื่อจะจะมา เฮ็ดเป็นเสา ตากินข้าวกับหยัง <laughs> นี่เป็นที่พักของคุณตา เขียดค่ะ เขียดพี่น้อง เขียดตาก พ่อก็กำลังเกลี่ยดินค่ะ ทางเข้าห้องปันปันกันไว้บ่ให้ น้ำมันทะลักเข้าไปนะ เวลาฝนตก นี่เป็น ล่าสุดแล้วนะคะ ก็รอเอา ดินมาลงอีกแล้วกะ ปักเสาค่ะ